ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ขึ้นจากงานนาแล้วเนาะครับเนาะ ในการมื้อนี้ก็ในการแหกในการดำนาล่ะพี่น้อง แต่ก็ตื่นเต้นเนาะครับเนาะ บอกตรงๆว่าเป็นปรากฏการณ์เนาะครับเนาะ แต่ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮานี่ก็ปีสองปีแหละครับ คือเมื่อคืนเนาะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นปิดฤดูกาล พี่น้องเอ้ย พวงมาลัยอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ผมว่ามันส่ำฝาแอ้มเฮือนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แต่สมัยโบราณแต่กี้เนาะครับเนาะ ป๊าดโธ่ครับพี่น้องเอ้ย เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเขาว่า การเป็นกันเอง อัธยาศัยดี เพลงก็ม่วน พี่น้อง FC ก็ฮักน้องเพิ่นเนาะครับเนาะ น้องเพิ่นก็นิสัยดีนะครับเนาะ อายุน้อยๆ แต่ว่า โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย สร้างปรากฏการณ์วงการหมอลำเนี่ยสะเทือนวงการแล้วนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พอดีก็มาเบิ่งเพิ่น แต่ก็บ่ได้ไปแสดง มาเบิ่งเพิ่นแสดงสดหรอกครับ แต่ว่าก็เบิ่งนำคลิปเนาะครับเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ออนซอนเนาะ มาลัยหลักล้าน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สุดยอดนะครับเนาะ กับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มาลัยเต็มคอสุคนเลยนะครับเนาะ ป๊าด เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ สุดยอดดีนะครับเนาะ ประชาชน ผมว่ามันทั่วโลกแหละครับ ฮักหอมแล้วนะครับเนาะ หลงฮัก สนับสนุนบุคลากร ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ FC เอิ้นแต่ FC เนาะ เพิ่นว่า FC นะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ฮักจริง เพิ่นบ่ให้ใน ณ จุดนั้นนี่นะครับเนาะ โอ้ย นี่เขาว่าครับ คิดดีทำดี สร้างผลงานดีๆ การแสดงออกตัวตนดีๆ ก็ได้สิ่งดีๆ แบบนี้นะครับ นอกจากพี่น้อง FC ผมว่ามันทั่วโลกแล้วนะครับเนาะ พี่น้อง ถ้าเจอศิลปินน่าฮักเป็นกันเองเนี่ย ถ้าเฮามี เฮาก็อยากให้เด้นะครับเนาะ ยิ่งน่ารัก ยิ่งนิสัยดี โอ้ย ครับเนาะ เมื่อคืนก็ โอ้ สาวน้อยก็เปิดโตนะครับเนาะ เปิดเป็นอีกวงหนึ่ง โอ้ สุดยอดดีครับ นี่แหละเขาว่าสุดยอดนะครับเนาะ ปรากฏการณ์ของหายากเด้ครับ เจ้าของผู้เดียว แต่ว่าสามารถเฮ็ดเวทีหมอลำ เฮ็ดหมอลำขึ้นอีกคณะหนึ่งเนี่ย เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เมื่อคืนก็เซอร์ไพรส์เนาะครับเนาะ นางเอกสาวนะครับเนาะ น่ารัก นิสัยดีอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะมาเปิดตัวเป็นนางเอกหมอลำของ สาวน้อยสองนะครับเนาะน้องก้อยชาลินีโอ้สุดยอดเลยครับผม จนกลับมาบ้านหลังใหม่มาเซอร์ไพรส์ วันเกิดของบอสโจอีกพี่น้องเอ้ยเคยเห็นเมื่อคืนนี่เบิ่งคลิปก็รู้สึกสุขใจนะครับเนาะองค์กรเพิ่นสุขใจ ในการ ปิดฤดูกาลประชาชนโอ้ยผมว่ามันมา ตัวสารทิศเมืองไทยแหละนะครับเนาะมาให้กำลังใจศิลปินมาให้ มาเบิ่งหมอลำนะครับเนาะมาสร้างความสุขมาเบิ่งหมอลำแล้วเนาะครับ แล้วมาให้กำลังใจเป็นปิดฤดูกาลผมว่าคือจะเป็นคณะสุดท้ายนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคณะเพิ่นก็ปิดฤดูกาลหมด แต่ว่าก็สร้างปรากฏการณ์อีหลีเนาะครับเนาะอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊งโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย ผมว่ามันเกิดมาผมก็เพิ่งได้เห็นนี่แหละครับพี่น้อง ที่ทำให้ มาลัยล้นคอ มาลัยหลักล้าน บ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเอิ้นแบบบ้านเฮาเนาะผมว่ามันส่ำฝาอัด ฝาแอ้มเรือนพู้นล่ะครับพี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีเนาะครับเนาะ นี่ก็ ดีใจกับน้องเพิ่นนั่นล่ะครับ เพราะว่าน้องเพิ่นก็น่ารักอีหลีเนาะครับเนาะผมก็ติดตามเพิ่นมีกันล่ะผมขนาด ผมก็เป็นชาวไร่ชาวนาลง ดำไร่ดำนาจนว่าผมขึ้นมานี่แหละครับผมขึ้นมาพูดคุยกับพี่น้องพอดีก็มาเปิดช่องใหม่นำ ก็เบิ่งติดตามเพิ่นนะครับยิ่งมาเห็นคลิปของ แต่ละท่านนะครับองค์กรสาวน้อยโอ้ยสุดยอดอีหลีครับมาลัยล้นคอเลย นี่แหละครับว่า ประชาชนฮักจริง <laughs> แฟนหมอลำทั่วโลกทั่วประเทศฮักจริงนะครับถึงได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเนาะสิ่งที่เราบ่เคยเห็นก็ได้เห็น เพราะว่า ทั่วไปเราก็เห็นตามหมอลำคณะทุกคณะนะครับเนาะมาลัย อันนี้มาลัยหลักล้านเนาะครับเนาะก็เพิ่งเกิดมาก็เพิ่งได้เห็นนะครับเนาะ สุดยอดนะครับเนาะ น้องเขาก็น่ารักน่ารักอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊งนะครับเนาะพอลงจากเวทีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาให้กำลังใจ บุคลากรในของสาวน้อยนะครับเนาะทั้ง ผมว่ามันให้ ทุกองค์กรนะครับ ทั้ง นักดนตรีทั้งหางเครื่องทั้งคอนวอยหยังเพิ่นให้หมดเลยอีหล่าน้อยเนาะครับเนาะเพิ่นมาให้น้ำใจก่อนปิดฤดูกาลนะครับเนาะก็เป็นภาพที่น่ารักอีก หาเบิ่งยากล่ะครับผมว่า นี่แหละครับว่าอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊ง ราชินี หมอลำโดยจริงนะครับเนาะ เพิ่งเข้ามาในวงการหมอลำแต่เฮ็ดให้ วงการหมอลำสะเทือนวงการแล้วนะครับสะเทือนมันอย่างนี้ครับสะเทือนวงการนี่คือ เฮ็ดให้ จากคนที่บ่เคยมาเบิ่งหมอลำแหมครับพี่น้องจากคนที่บ่เคยมาเบิ่งหมอลำ ก็ได้มาเบิ่งหมอลำตามที่ผมเห็นนี่บางคนก็ภาคอื่นนะครับเนาะเพิ่นบ่เคยมาเบิ่งหมอลำจักเที่ยเพิ่นก็มาเบิ่งหมอลำญ้อนอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับว่าสร้างปรากฏการณ์เฮ็ดให้วงการหมอลำอีสานบ้านเฮาวัฒนธรรม ที่อีสานบ้านเฮามานี่เฮ็ดให้คนทั่วประเทศไทยนี่เข้ามา ติดตามเข้ามาให้ความ ติดตามให้ความ ให้กำลังใจนำอีกนะครับโอ้หลายเด้อนะครับเนาะทั่วผมว่ามันทั่วประเทศไทยนะครับจั่งใดก็ ขอแสดงความยินดีกับทีมงานองค์กรสาวน้อยนะครับเนาะยิ่งเพิ่นเปิด อีกวงหนึ่งก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเนาะเฮาก็เป็นผู้ ให้กำลังใจผู้เข้ามาเบิ่งเพิ่นนะครับนะเพิ่นยามเพิ่นไปแสดงอยู่ทางใดผมก็สนับสนุน องค์กรหมอลำทุกคณะนะครับแต่ว่าก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ มีคณะนี้แหละครับสร้างปรากฏการณ์อีหลีครับเนาะ อีหล่าน้อยนี่เฮ็ดให้สิ่งดีๆเข้ามาให้องค์กร วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาคือหมอลำนี่ล่ะเฮ็ดให้คนได้รู้จักทั่วโลก คนไทยคนรอบภาค เพราะว่าเพิ่นก็ บ่เคยได้มาเบิ่งหมอลำเพิ่นก็ได้มาเบิ่งหมอลำก็ญ้อนอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊งเนาะครับเนาะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับจั่งใดก็ขอให้องค์กรสาวน้อย องค์กรหมอลำทุกคณะนะครับประสบความสำเร็จนะครับเนาะเพราะว่าก็น่าจะเป็น คณะสุดท้ายเนาะครับเนาะในการปิดฤดูกาลก็ขอให้ ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปแหละครับขอให้ช่วงปิดฤดูกาลก็ขอให้สร้างผลงานดีๆล่ะครับเฮ็ด คุณภาพดีๆล่ะครับเฮ็ดให้ผู้ติดตามผู้รับชมได้เบิ่ง ได้สร้างความสุขให้เพิ่นให้เพิ่นมีความสุขนะครับเนาะก็ขอให้คณะหมอลำทุกคณะล่ะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกคณะล่ะครับขอให้สร้างผลงานดีๆมา เพื่อเฮ็ดให้ประชาชน อย่างเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะได้ติดตามมันได้ก็เป็นกำลังใจครับหมอลำทุกคณะล่ะครับ เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นล่ะครับปรากฏการณ์หมอลำนะครับเนาะสิ่งแบบนี้ก็เห็นมาได้ปี2ปีนะครับเนาะพัดอีหล่าน้อยอุ๊งอิ๊งเข้ามาใน วงการหมอลำนะครับเนาะเฮ็ดให้สะเทือนวงการหมอลำเฮ็ดให้หมอลำ ตื่นโต เฮ็ดให้หมอลำจากคนที่บ่อยากเบิ่งหมอลำก็ได้มาเบิ่งนะครับเนาะอันใดก็ขอให้หมอลำทุกคณะนะครับประสบความสำเร็จนะครับเนาะ พอดีก็มาเบิ่งเห็นคลิปเมื่อคืนนะครับเนาะเพิ่นปิดฤดูกาลนะครับป๊าดโตครับสุดยอดอีหลีนะครับเนาะนี่แหละครับก็เลยมาขอ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานะครับเนาะคือหมอลำนะครับพอดีก็มาเห็นนะครับเนาะโอ้ปรากฏการณ์อลังการปรากฏการณ์สิ่งดีๆและ เฮาก็บ่เคยเห็นนะผมก็ณจุดนี้ผมก็เห็นมาปี2ปีนะครับเนาะปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเนาะยิ่งอีหล่าน้อยมาอยู่ในจุดนี้ยิ่งมาเห็นในจุดนี้โอ้ยครับเฮ็ดให้วงการหมอลำนี่จากคนที่บ่เคยมาเบิ่งหมอลำจนว่าคนได้ติดตามได้เบิ่งหมอลำนะครับเนาะก็ญ้อน ก็รู้สึกดีแหละครับเฮ็ดให้วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหมอลำอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดให้คน ทั่วโลกนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกคณะได้ครับเด้อ ปิดฤดูกาลแล้วก็ขอให้สร้างผลงานดีๆ แหละครับ ฤดูกาลปี 68 ต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเห็นคลิปแล้วเนาะครับเนาะ เห็นคลิป เห็นมื้อเพิ่นปิดฤดูกาล โอ้ สุดยอดอีกนะครับเนาะ จั่งใดก็นี่แหละครับ เกิดมาก็เพิ่งจะเห็นแล้วครับ <laughs> ปิดฤดูกาลเฮ็ดให้สะเทือนวงการหมอลำนะครับเนาะ ที่จริงกันก็เกิดขึ้นกับปี 2 ปีเวลาครับ พัดแต่อีหล่าน้อยมาอยู่เนาะครับเนาะ ก็เพิ่งจะเห็นแหละครับ มาลัยหลักล้าน ผมว่าแม่นป๋าอัดเฮียนผมเนาะครับเนาะ ได้ก็ขอขอบเป็นกำลังใจให้หมอลำทุกคณะแหละครับ ขอให้สร้างผลงานเนาะครับเนาะ มาเฮ็ดให้ประชาชนได้เบิ่งนะครับเนาะ พอดีกะเนี่ยครับ ผมกะมาเปิดช่องใหม่นะครับเนาะ มาเปิดช่องเล็กๆ นี่แหละครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ติดตามบ่าวสาเกตนำแหน่เด้อครับ ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับอีสานบ้านเฮา ประเพณีวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา กับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาล่ะครับ ได้ก็ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคน ติดตามผมนำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับผม